สวัสดีครับผมครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กเรากลับมาเจอกันอีกแล้ววันนี้โจ๊กมีวิธีการทำแกงปลาสวายใส่หน่อไม้ดองมาฝากกันครับสูตรนี้จะไม่ใส่กะทินะครับจะเป็นกึ่งๆแกงป่าเลยนะครับแต่ใช้น้ำมันผัดพริกแกงเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยครับ อันดับแรกส่วนผสมจะเป็นเนื้อปลาสวายนะครับก็หั่นเป็นชิ้นคลุกเกลือล้างทำความสะอาดไว้ให้เรียบร้อยดึงเส้นคาวเส้นอะไรออกให้เรียบร้อยนะครับนี่นะครับ พยายามขยำเกลือล้างหลายๆรอบนะครับจะได้หมดคาวครับสำหรับเนื้อปลาสวายนะครับ ต่อไปเป็นหน่อไม้ดองโจ๊กใช้แบบเป็นแผ่นแบบนี้นะครับเดี๋ยวโจ๊กจะนำไปต้มกับน้ำให้สุกก่อนนะครับ ใบกะเพราเด็ดให้เรียบร้อยน้ำสะอาดครับผม พริกแกงเผ็ดครับอันนี้โขลกทิ้งไว้ยังไม่ได้ใส่กะปินะครับพริกจินดา ใบมะกรูดฉีกครับกะปิครับเดี๋ยวเราจะใส่ตามลงไปครับ นี่นะครับ น้ำปลาครับ แล้วก็น้ำมันสำหรับผัดส่วนผสมทั้งหมดมีเท่านี้เลยครับเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยครับผมเมนูนี้ง่ายมากๆอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเราจะต้องต้มหน่อไม้ดองให้สุกก่อนนะครับหนึ่ง เพิ่มความปลอดภัยด้วยสองมันจะได้สุกไปเลยปลาจะได้ไม่เละนะครับว่าถ้าเราไปเคี่ยวหน่อไม้ดองในเมนูเราเนี่ยมันจะทำให้ปลาเละไปนะครับ พอน้ำเดือดพุ่งเราก็ใส่หน่อไม้ดองลงไปต้มนะครับสัก สิบถึงสิบห้า นาทีก็ได้แล้วแต่ถนัดเลยครับอันนี้ส่วนตัวโจ๊กไม่ชอบทานหน่อไม้ดองที่ออกเปรี้ยวจัดฉะนั้นโจ๊กก็จะต้มนานนิดนึงนะครับแต่ถ้าใครอ่าอยากจะกินเปรี้ยวๆหน่อยก็ต้มสัก ห้าถึงแปด นาทีก็ได้น้ำเดือดแรงๆนะครับ นี่นะครับตั้งไปเรื่อยๆเลยครับ น้ำต้องเดือดๆนะครับ หน่อไม้ดองนี่โจ๊กแนะนำเลยครับว่าเราควรจะต้องต้มในน้ำเดือดนะครับเพื่อความปลอดภัยครับ เสร็จแล้วก็ไปเอาน้ำออกนะครับเก็บแต่หน่อไม้ดองเอาไว้แล้วก็พักในตะแกรงให้สะเด็ดน้ำครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะเริ่มแกงกันแล้วครับตั้งกระทะรอได้เลยครับ พอกระทะเริ่มร้อนนะครับโจ๊กก็จะใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไป สูตรนี้มันจะคล้ายๆแกงป่านะครับอย่างที่บอกนะครับแต่มันจะนำพริกแกงเผ็ดไปผัดกับน้ำมันจนมีกลิ่นหอมก่อนครับ แถวบ้านโจ๊กจะทำเมนูแบบนี้ค่อนข้างเยอะครับผมแล้วก็กะปินะครับแต่ถ้าใครโขลกพริกแกงเองใส่กะปิลงไปในพริกแกงแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใส่กะปิเพิ่มแล้วนะครับเพราะว่าถือว่าพริกแกงมีกะปิแล้วแต่พริกแกงโจ๊กเนี่ยถ้าโจ๊กโขลกใส่ตู้เย็นเก็บไว้นะครับโจ๊กจะยังไม่ใส่กะปิมันจะทำให้พริกแกงมีกลิ่นได้ง่ายแล้วก็หืนแล้วก็แฉะครับผม นี่นะครับจากนั้นก็ผัดด้วยไฟอ่อนๆนะครับไปเรื่อยๆจนพริกแกงเริ่มเหลืองหอมก่อนครับ ออกเกรียมๆนิดนึงก็ได้นะครับจะได้หอมนะครับ นี่นะครับประมาณนี้หลังจากนั้นก็ใส่น้ำสะอาดลงไปได้เลยครับ อัตราส่วนโจ๊กเขียนให้ด้านล่างนะครับเพื่อนๆสามารถเลื่อนลงไปดูได้ครับ อ่ะ พอเราใส่น้ำลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ขูดพริกแกงออกจากก้นกระทะนิดนึงครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเร่งไฟแรงจัดครับ เพื่อให้น้ำแกงเราเดือดครับ เดี๋ยวมันจะไหม้ติดตรงกระทะนะครับ พอเสร็จแล้วก็ใช้ไฟแรงเลยครับ ตั้งรอจนน้ำแกงเดือดครับ พอน้ำแกงเดือดแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตนะครับ คือต้องเดือดพุ่งๆแบบนี้เลย ก็นำเนื้อปลาใส่ลงไปได้เลยครับ เพื่อนๆอาจจะใช้ปลาอื่นๆก็ได้นะครับ ปลาช่อนแบบนี้ก็อร่อย ปลานิลก็อร่อยครับ เวลาใส่เนื้อปลาเนี่ยพยายามวางตามพื้นที่นะครับ ให้มันทั่วๆนะครับ เราจะได้ไม่ต้องคนนะครับ แนะนำว่าให้ใช้มือหยิบลงไปทีละชิ้นเลยก็ได้ครับ อ่ะ พอหลังจากนั้นนะครับ เราก็ตั้งรอจนเดือดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ พอน้ำเริ่มเดือดโรยใบมะกรูดลงไปได้เลยครับ คราวนี้เราจะตั้งในน้ำแกงแบบนี้นะครับ รอจนกว่าปลาด้านล่างจะเริ่มสุกครับ ไม่ต้องคนเลยนะครับ ใช้ไฟแรงนะครับ เมนูนี้ปลาจะได้ไม่คาวมากครับ อ่ะ นี่นะครับ สังเกตว่าด้านล่างเนี่ยมันจะเริ่มเซ็ตตัวแล้วปลามันจะเริ่มสุกแล้วนะครับ ถ้าเราต้มนานเกินไปหรือเราคนเนี่ยปลามันจะเละแล้วก็จะคาวนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ด้านล่างเริ่มสุกแล้ว พอเริ่มสุกเราก็ใส่หน่อไม้ดองลงไปได้เลยครับ ตอนนี้ไม่ต้องห่วงแล้วนะครับ เพราะว่าต่อให้เราคนปลาก็จะไม่คาวแล้วครับ เพราะว่าเราใส่ไปในน้ำแกงเดือดๆเนี่ยด้านล่างมันสุกแล้วนะครับ คาวของปลาจะจัดเป็นโปรตีนชนิดหนึ่ง เวลาโดนความร้อนมันจะสุกครับ แต่ถ้าเกิดว่า เราใส่ลงไปแล้วเรารีบคนเนี่ย ไอ้เจ้าโปรตีนที่เป็นคาวปลามันก็จะกระจายลงไปในน้ำ ไม่ว่าจะเป็นน้ำต้มหรือน้ำแกงครับ ทำให้เป็น ทำให้มันมีกลิ่นคาวครับ โอเคครับ เราตั้งมาจนตอนนี้ปลาสุกดีเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กลับด้านสักนิดนึง เพราะว่ามันจะมีส่วนที่ยังออกเป็นสีชมพูเล็กๆนะครับ จริงๆมันสุกแล้วนะครับ เพราะว่าด้านล่างมันสุกเรียบร้อยแล้วแต่เราก็พลิกไปอีกด้านหนึ่งให้มันโดนความร้อนให้ทั่วถึงครับ หลังจากนั้นก็ปรุงรสชาติเลยครับ โจ๊กจะปรุงรสชาติแค่น้ำปลาอย่างเดียว เพราะว่าในพริกแกงเรามีเครื่องสมุนไพร แล้วโจ๊กก็ใส่กะปิลงไปแล้ว รสชาติมันจะกลมกล่อมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็โรยพริกจินดาหั่นแฉลบลงไปเพิ่มความเผ็ดร้อนจี๊ดจ๊าดอีกอย่างหนึ่งครับ ใครจะใช้พริกชี้ฟ้าแดงก็ได้ครับ อ่า พอเราใส่ไปสักครู่หนึ่งนะครับ ก็โรยใบกะเพราลงไปได้เลยครับ ตอนโรยใบกะเพราน้ำต้องเดือดๆหน่อยนะครับ จะได้มีกลิ่นหอมครับผม เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าสักนิดนึงให้น้ำมันโดนใบกะเพราทั่วๆนะครับ น้ำแกงของเรานะครับ จะสังเกตเห็นว่าเนื้อปลาสุกเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ คราวนี้เราก็รออีกแป๊บหนึ่งรอจนกว่าใบกะเพราจะสลดแล้วมีกลิ่นหอมครับ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูแกงปลาสวายใส่หน่อไม้ดอง อ่าสูตรนี้เป็นแกงแบบไม่ใส่กะทินะครับ อย่างที่โจ๊กบอกนะครับ แต่โจ๊กจะผัดพริกแกงกับน้ำมันให้มันมีกลิ่นหอมก่อนครับ เพื่อนๆคนไหนอยากลองทำสามารถทำตามได้เลยครับ อัตราส่วนโจ๊กเขียนให้ที่ด้านล่างแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้โจ๊กด้วยนะครับ ใครอยากให้โจ๊กทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับ โจ๊กจะไปหาวิธีทำมาแบ่งปันกันครับ วันนี้โจ๊กต้องไปแล้ว สวัสดีครับ